มาถึงนี่คนอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ภูมิจิตทีวีครับ
ภูมิจิตทีวีตอน
ตอน
คน
คน
อวดผี ก็วันนี้วงดนตรีภูมิจิตเรามาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ เห็นข้างหลังได้ว่ามี stage ของ Fat Festival อยู่ครับ
ข้าง Fat Festival มีอะไรครับ
แต่ว่าข้างเวที Fat Festival นั้น มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง
ความจริงนี่คือตอนกลางคืนนะครับ แต่เราใช้กล้อง
ใช้แฟลชใช้แฟลชเราใช้แฟลชช่วย
ใช้แฟลชครับ
คือเราเออเราใช้เทคนิคที่แบบว่าเป็นการเออ
เออ เหมือนพี่ป๋องมากเกินไป
อ๋อครับ <laughs> เราใช้เทคนิคที่ทำให้เปลี่ยนภาพให้เป็นตอนกลางวันได้เหมือนที่เรื่อง Cast Away ทอมแฮงค์ใช้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ สังเกตดูครับเหงื่อไหล
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ลองไปดูครับว่าบ้านนี้จะมีอะไรบ้าง
ไหม
จริงๆมันมืดมากนะครับ แต่คุณบอมพยายามจะข้ามไปฮะ โอเคครับนะเดี๋ยวคุณพุทธจะตามไปนะครับ แล้วผมจะเป็นพิธีกรอยู่ที่ห้องส่งนะครับ
น่ากลัวเฮ้ย
ตอนนี้คุณบอมเหยียบอะไรครับ คุณบอมเหยียบอะไรครับ
ยังเหมือนเออมันมืดมากเลยครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังข้ามไปด้วยนะครับ สมมุติถ้ามาตอนคืนแล้วถ้าเหยียบแบบ สมมติเดินเดินมาเหยียบ
เอ่อเริ่มจากเรามาดูห้องน้ำปิดตายครับ
โห บรรยากาศโคตรแบบว่าเหยียบเนี่ยคิดดูตอนคืนมาแล้วเหยียบ
เฮ้ยลวดหนามด้วยระวัง
เฮ้ยมีลวดหนามด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยโหหรือว่าที่นี่อาจจะเคยถูกปิดตาย
เอาครับ ก่อนอื่นขอเล่าประวัติของห้องน้ำนี้ก่อนทำไมครับ
ครับ
ห้องน้ำนี้เคยมีคนมาขี้ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อเรา
เฮ้ย
พี่ป๋องครับ ตอนนี้สัญญาณผมดังมากเลยครับพี่ป๋อง พี่ป๋องผมกลับเลยนะครับพี่ผมเห็นผมเห็นขี้
คนอวดขี้
ปัญญาอ่อน
โหนี่แบบว่าสมมติถ้าดอนไปตึก
เฮ้ย
ทำไมครับ
มีแบบฉี่ได้ด้วย
มีแบบยืนฉี่ด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไป พี่ป๋องครับตอนนี้ชิปตอนนี้เครื่องตรวจจับของเรานี่ดังสนั่นแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ อันนี้
ทำไมครับ
อยู่ที่อันนี้
มันมีส้วมสำหรับเด็กครับ
มันมีส้วมสำหรับเด็ก ส้วมจิ๋ว คือไม่สามารถนะ เฮ้ย นอกจากมีส้วมจิ๋วแล้วครับ
ทำไมครับ
มีขี้ติด
ของจริง
เออลองเปิดดูไหมครับ
เฮ้ยจะดีเลยครับ
เออ
อ๋อ
เราจะเปิดดูนะครับ
คุณบอมครับ
ภาพต่อไปนี้อาจจะเป็นมีหอย
ระวังนะครับ
ภาพต่อไปนี้อาจจะเป็นที่อุจจาตาได้นะครับ จะอ้วกเข้าซอยแล้วครับโอ้ยนะโอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
จะอ้วกจริงนะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีส้วมจิ๋ววะ
เฮ้ย
มันเคยเป็นอะไร
ไม่
แต่เกิด
มาก่อน
เคยเห็นเลยเนี่ย
มากูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เออ
ไอ้หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเป็นโรงแรมเป็นไอ้เป็นโรงเรียนเด็กมาก่อน
เป็นไปได้
ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า
เฮ้ย
สภาพพื้นที่
มีรองเท้าเด็ก
เฮ้ย มีรองเท้าเด็ก
หรือว่า
มีรองเท้าเด็ก
ครับ ขอบคุณครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ที่จริงเป็นตอนกลางคืนนะฮะ แต่เราจะใช้เทคนิคที่เปลี่ยนกลางคืนให้เป็นกลางวันนะครับ ตอนนี้ภาพที่คุณเห็นในจอนี่ก็เลยเป็นตอนกลางวันนะครับ
แล้วก็
สังเกตเหงื่อครับ สังเกตเหงื่อ
ครับ
กลางวันนี้ร้อน
จริงแล้วเป็นกลางคืนที่หนาวมากนะฮะ ตอนนี้ความมืดปกคลุมรอบตัวพวกเราพวกเราขนขอสารภาพตามตรงว่าตอนนี้
มีตะขบด้วยครับ
ขนลุกจริง ๆ ครับ และเราเจอตะขบครับ เราขนลุกเข้าไปใหญ่ครับ สังเกตดูว่าตะขบที่ผ่านการตกมาแล้วประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ
เฮ้ย
ครับ
หาตะขบกินกันไหม
อ๋อนู่นครับยังมีอยู่
เอ่อการที่มาเด็ดตะขบต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีได้นะครับ
เออ งั้นอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
ครับ
เราเรากลัวแล้ว เริ่มกลัวจริงแล้ว
เดี๋ยวอาจจะแบบว่า
เราจบรายการไว้เท่านี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวอาจจะแบบว่า เอาตะขบกูมา
ดีมากครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ่อวันนี้รายการคนอวดขี้ของเราจะต้อง <laughs> ต้องลาไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตลาเฮ้ย
โอเคจบรายการได้เลยครับ
โอเคครับจบรายการแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ติดตามภูมิจิตทีวีตอนหน้า เอ้ยพอแล้ว